สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดจำปาทองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ วันนี้ก็มีความสวยงามอีกวัดหนึ่งในจังหวัดหนองคายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะฝนตกเพิ่งจะหยุดนะคะ ทุกคนก็จะมีปล่อยๆบ้างนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทางเข้าจะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ บรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยค่ะ ค่ะใครผ่านมาจังหวัดหนองคายนะคะนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามมากๆนะคะ ข้างหน้าจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่บรรยา